ไฟติดป่ะไฟหน้ากล้องกับพริบป่ะ ไฟพริบแดงๆไง เดี๋ยวนี้เราจะ พาไปดูรถซิ่งอีกเช่นเคยครับ ถ่ายคลิปหน่อย มามีขาตั้งมาเอ้ยมีขาตั้งอะไรวะ คันสตาร์ท 125
ไม่ได้ซื้อเลยลืมซื้อมา
จบจัด
เอาน้องไปเที่ยวไหนอ่ะ
ฮะไปเรื่อยเปื่อย เรื่อยเปื่อย นี่รถเรื่อยเปื่อยนี่รถใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวทำรถแวบๆเสร็จได้บอกนะเดี๋ยวมาขอถ่ายคลิปหน่อย แล้วโบ้อะ หลับเหรอ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรครับ ถ่ายคลิปอยู่ทำอะไรเนี่ย อ้าวไปอยู่ไหนมา สัมภาษณ์นะครับมาได้หนูเยอะไหมได้หนูเยอะไหม ฮะได้หนูเยอะไหม
ไอ้นี่อยู่
นะ
เกม
ประมาณนี้ครับ
ด้วยนะ
เอาอีกแล้วนะทำอีกแล้วครับ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ขึ้นซีใหม่ไปไงเล่า ความแรงต้องมาก่อนนะความสวยที่หลัง ดูหน้าไหมเซลมอนเนี่ยม่อนคลองแพ หน้ามันไง ดึงหน้าอีกเจอกล้องดึงหน้าเลยเป็นไงโอ้โหดูไง
แต่เมื่อวานกูขำแทบตาย
ขำอะไรวะแค่นี้ขำไงดูรถเสี่ยม่อนเนี่ยนะครับ 1.9 เนี่ยอันนี้เรียกรถด้วยเหรอ 1.9 เนี่ย
2020
2020ครับประมาณนี้ แต่งตัว ไม่ดีครับแต่ดูมีรถขับเป็นไง
ตัว
สุดจัด พิมพ์ใส่ด้วยเป็นไงเราแสดงว่าไม่เจ้าชู้ครับคนขับรถคันนี้ ประมาณนี้ ไอ้โบลอกสีเหรอ
มึงเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นึกแต่ว่า
เมื่อกี้อ่ะ ถือถ่ายนะ ถ่ายป่ะ
อะไร
ถ่ายก็ได้มีสาระถ่ายไป
เออไม่มีสาระโน่บัว เชื่อกูเลยเออ
สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ได้ ได้หนูเยอะว่ะ
นู่นถ่ายพี่มึงนู่น
ร้องไง เดี๋ยวนี้เราจะมาดูไม่ อ้าว เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถแรงๆอีกคันครับเดี๋ยวรอ5 โมงก่อนยังไม่เลิกงาน
ด้วยใคร
นี่เป็น พีเซครับ ร้านช่างเว ไม่ต้องสงสัยกำไรกูดีครับ ก็วิ่งดี นี่ดูเจ้าของ คุยดิ มีอะไรมั่ง คุยหน่อย ไม่ต้องเขินไม่มีใครดูหรอก ลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อยถามสเปคเครื่องหน่อย ไปมาไหน มาเออมา ดูสิ ใครรู้โบรู้วะ น่าจะเป็นดูจาก สภาพภายนอกน่าจะเป็นข้างโอเพ่นครับ นี่ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยครับ ต้องมีรุ่นนี้สุด เดี๋ยวเจ้าของเขินกล้องครับเดี๋ยวมารีวิวให้วันหลังครับ แอบอะไร หรือของแอบไง นี่ก็เป็น
กูบอกอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนตอนนั้นบอกของมันไม่มีคนดูรถสวย ดูไปดูให้ไอ้แต่คันที่มันลง
125ครับ บังลมรถในกระแส
รถอะไร
เขาไม่ดูรถสวยๆดูแล้วแบบรถไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจ YouTube เหมือนกัน นี่เป็นเจ้าของครับไปงานดูหน้าตาให้ก่อน เร็วที่สุดในคลองบัวอีกหนึ่งคันเหมือนกันคันนี้
ยูทูบเลยครับยูทูบ
อยู่ได้แต่อยู่ตูดนะ ขอรายละเอียดหน่อย ขอรายละเอียดหน่อย
เครื่องยนต์หน่อย
ในเครื่องยนต์หน่อยทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมดูของแต่งให้ภายนอกก่อนนะครับ จานหน้าครับเป็นอะไรบอย จานหน้าอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เลย
ส่งเดชส่งเดช
ส่งเดชส่งเดช
จานหน้าเรียกว่าส่งเดช
ส่งเดช นี่ว่าส่งเดช ดูคอดูดูคอ
ไอ้ถูกต้อง
โหดูเล็บมีรอยประเก็นแสดงว่าเพิ่งทำมา นี่เป็นเรือน CB นะครับ เครื่องยนต์เรามาคุยกับเจ้าของดูครับ เดี๋ยวรีวิวลึกๆให้อีกทีครับคันนี้ สเต็ปเครื่องยนต์เป็นไงครับ ลูกอะไร
เครื่องยนต์สเต็ป599ชัก4ครับ
ชัก4และชัก59นี่เป็นลูกของอะไรหัวนูนหัวอะไรเงี้ย บอกได้ไหม
เนี่ยคนทำให้
ของอะไร
ลูกเหรออะไร
ลูก โซนิกใจร้อย
ไซรอยเป็นลูกของอะไร แบบ LSK หัวนูนอะไรประมาณนี้
ลูกธรรมดาเลย
ลูกธรรมดาแล้วชัก4อ่ะเป็นสลักหรืออะไร
ถาวรถาวร
ถาวรเหรออ๋อ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูรอบหลังคันนี้
เอาตัวเท่าๆกันเด็
ยังไงจะกี่ขวดกี่ขวดเอาว่ามา
เอาก็ได้
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เอา โอ้โหแม่งเริ่มมืดแสงแม่งไม่ได้แล้วว่ะ
อยากเจอรถไอ้เป๋า
อยากเจอให้เปล่าให้เปล่า
บอกว่า
ก็มันปิดไว้แล้วมันเขียนว่าห้ามเปิดอ่ะ
ที่เขาว่ากันงานปีงานปีอะผมเนี่ยงานหลายปีแล้วอะ
ก็ประมาณนี้ครับ59ชัก5อะไรเต็ม รอ เฮ้ยเจ้าของมานี่ดิ ของรถอ่ะ เดินหอบไง เดี๋ยวเราจะ ไปลองวิ่งให้ดูครับ ถ่ายถือไว้ เดี๋ยวลองฟังเสียง ถ่ายไปถ่าย ส่งมาจัด ลูกอะไรครับ ลูกอะไร ลูกอะไร
53
ลูกอะไร
53ครับ
53อะไร
53ช้อปปี้
มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พูดกี่ครั้งแล้ว อารมณ์ตอนเนี้ยใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มีอีกไหมไอ้งามไส้
เฮ้ย เหี้ยแสงมันมาแล้วว่ะ มืดไปหน่อยว่ะ เนี่ย แนนแอบแซบดูหน้าครับไง ดูหน้าไงแดนดูหน้าหน่อย เอ้ย
ไปหยิบน้ำโอ้เข้ามาไงอะ
คนดู20 คนกูก็ดีใจแล้ว
ผู้ติดตามต้อง 227M
บอกหยิบ
เราจะ ลองรถไหมครับ3คันครับ มีคันน้ำเงินแล้ว
เหี้ยกระเป๋ายังร้อนอยู่เลยไอ้สัตว์
รถ10สีแดง แล้วก็คันนี้ครับ
ไปวะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
คิดว่า125ที่เร็วที่สุด
ใครไปเบส เฮ้ยครอบกลางหลุดป่ะ ครอบกลางมึงหลุดป่ะ ครอบกลางมึงอ่ะ ครอบกลางอ่ะ อกกลางอ่ะ หลุดป่ะ หลุดป่ะ แรงคอยบอยหลุดป่ะ
เออเข้ากลางนี่หลุด
เออเห็นมีอะไรดำๆน่ะ
แตกเอาวะน่ะ
ไม่น่าแตกเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
อะไรอะไร ไม่ประตูข้างเขาอะ อะไรไม่ถึง ขับแค่เกียร์สองก็ทันแล้ว ไปเลย